โอ้ยแป๋วแหววห่วงแต่กล้วยห่วงแต่กล้วยเอากล้วยหนูมาจะถึงคุณหมอสักทีไหมเนี่ยมาหาคุณหมอแล้วค่ะ มินนี่ค่ะคุณหมอ <laughs> อย่าดื้อนะลูก โอ้พ่อแสนสุขให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะคุณพ่อแสนสุขให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ ต่อไปเป็นคิวของคุณพ่อแสนสุขนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านยามเช้าๆนี้นะคะ ยามเช้าๆนี้นะคะพาแป๋วแหววกับพ่อแสนสุขนะคะกำลังเตรียมตัวกันจะไปพบคุณหมอนะคะจะไปพบคุณหมอกันค่ะพี่ๆวันนี้นะคะคุณหมอมานะคะวันนี้คุณหมอมานะคะ เราก็จะพาลูกๆของเราไปฉีดวัคซีนนะคะไปฉีดวัคซีนเป็นประจำทุกเดือนนะคะก่อนจะไปพาพ่อแสนสุขเจอสาวๆก็เสริมหล่อกันสักหน่อยนะคะแป๋วแหววเนี่ยอาบน้ำไปแล้วนะคะหนึ่งรอบแล้วก็ทาแป้งเสร็จไปแล้วเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆนะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ สาบานได้ว่าแป๋วแหววอาบน้ำแล้วนะคะ <laughs> อาบน้ำแล้วแล้วก็ ปะแป้งแล้วนะคะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยว standby รอคุณพ่อสีดอแสนสุขอาบน้ำไปโชว์สาวสักครู่นะคะ ดูจะไปแย่งไอ้กระถินจากปากพ่อนะคะ ดูมุดใต้คางพ่อจะไปลงถังค่ะพี่ๆลงถังไปทำอะไรน่ะฮะ ลงถังไปทำอะไรรู้เปล่านั่น โอ้ <laughs> วิถีพ่อลูกอ่อนนะคะก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่ๆไปถูพ่อยังไงลูกตัวนางเปื้อนนะพ่อเขากำลังอาบน้ำอยู่ลูก โอ้อ่ะนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราไปกันค่ะไปพาเด็กๆไปหาคุณหมอกันค่ะไปครับ ไปกันเลยไปกันเลย ไปกันไปกันไปกันเลยไปหาคุณหมอกันค่ะ ไปกันจ้าสองพ่อลูกไปหาคุณหมอกันค่ะ ไปกันเรื่อยๆนะคะพี่ๆวันนี้นะคะเป็น วันที่คุณหมอมาเนาะอย่างที่น้องนิกได้บอกข้างต้นนะคะรอบแรกเราก็ได้พาคุณพ่อแสนสุขมากับแป๋วแหววนะคะส่วนรอบที่สองก็จะพาคุณตาแสนดีมากับแม่โดะนะคะ เราจะมากันสองรอบนะคะ <laughs> รอบนี้นะคะพ่วงพ่อมากับลูกเลยค่ะ <laughs> ที่ต้องพ่วงมาด้วยกันนะคะเพราะว่า กลัวแป๋วแหววเขาจะตื่นนะคะเห็นพี่น้องช้างหลายเชือกเนาะ นะคะอย่างน้อยๆก็ยังมีพ่อแสนสุขอยู่ข้างๆนะคะให้เขารู้สึกไม่ขาดไม่หายกับอะไรต่างๆนะคะ ลูกก็เติมเต็มให้พ่อเพราะว่าพ่อก็ไม่ค่อยได้มาเจอ เพื่อนฝูงเยอะๆนะคะ พ่อก็เติมเต็มให้ลูกที่ลูกไม่เคยได้มาเจอเพื่อนฝูงเยอะๆเช่นเดียวกันนะคะต่างคนก็ต่างเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันนะคะไปหาคุณหมอในวันนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยจ้า คุณหมออยู่ไหนนะ บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะ แดดแรงค่ะพี่ๆแดดแรงนะคะ อากาศร้อนค่ะ ตอนเช้านี้นะคะ แดดแรงๆแต่เช้าเลยนะจ๊ะระหว่างทางเดินนะคะ พ่อควานแม่ควานกลัวลูกๆจะหิวนะคะ ให้พ่อควานคุณตาแสนดีนะคะ สะพายกล้วยมาให้หนึ่งย่ามเลยนะคะ กลัวลูกๆจะหิวเนาะรักษาหุ่นกันเอาไว้นะคะ <laughs> ไปกันเลยครับ มากันเลย โอ้ยภาพย้อนแสงหน่อยนึงนะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ ไปกันไปกันไปกัน สองพ่อลูกพากันไปหาคุณหมอครับ ไปกันไปกันไปกันโห มีแต่บ้านท้ายเต็มๆเลยนะคะบ้านนี้ มีแต่เต็มๆเลย <laughs> นี่บรรยากาศนะคะบรรยากาศ โควิดหายเนาะท่านใดอยากมาเที่ยวนะคะมาถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศนะคะสวยๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ มาถ่ายภาพกับน้องมินนี่มาถ่ายภาพกับพ่อแสนสุขได้เลยนะคะพี่ๆครอบครัวของเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะวันนี้เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ที่โครงการ Elephant World มาฝากพี่ๆด้วยนะคะนี่ พ่อกับลูก <laughs> อาบน้ำแล้วก็อาบน้ำใหม่นะคะเพราะว่า อาบน้ำมาแล้วแบบ คือไม่สะอาดนะคะพี่ๆเขาเล่นดินกันตลอดเวลาเลยนะคะ ก็เลยต้องอาบน้ำกันใหม่นะคะ นี่บรรยากาศค่ะพี่ๆ <laughs> โอ้ยแป๋วแหววห่วงแต่กล้วยห่วงแต่กล้วยเอากล้วยหนูมาจะถึงคุณหมอสักทีไหมเนี่ย ห่วงแต่กินกล้วยเนี่ยโอ้ยตายแล้ว ห่วงแต่กินกล้วยอย่างเดียวเลยดูค่ะพุงกลมๆตอนเช้าๆมากินหญ้ากันมาอิ่มมากเลยนะคะ ก่อนจะมาหาคุณหมอต้องกินอิ่มๆก่อน เดินทางกันต่อจ้า <laughs> พ่อแสนสุขกะจะมาชมสาวๆเห็นสาวๆสวยๆนะคะที่ไหนได้รับบทเป็นพ่อลูกอ่อนอีกแล้วค่ะพี่ๆงานนี้ <laughs> โอ้ยรับบทเป็นพ่อลูกอ่อนอีกแล้วนะจ๊ะ ไปกันเลยคุณหมออยู่ข้างหน้านู้นนะคะเดี๋ยวจะถึงคุณหมอแล้วจ้า โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะคะแต่ว่าวันนี้มีแดดออกร้อนนิดๆนะคะร้อนนิดๆ ตอนเช้ายังไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ สวยมากเลยนะคะท่านใดที่ชอบถ่ายภาพนะคะแนะนำให้มาเลยนะคะ มาชมต่างๆนะคะ มีให้เลือกชมเลือกดูมากมายเลยนะคะ ลูกสาวจะแย่งแต่กล้วยเลยนะ <laughs> โอ้ยมาหาหมอนะเนี่ย ก็โชคดีที่วันนี้ได้พาเด็กๆเดินออกกำลังกายมาทางนี้ด้วยนะคะ ได้มาหาคุณหมอด้วยนะคะได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ ยามเช้าๆของเราวันนี้ ไปกันเลยครับไปหาคุณหมอกันจ้า มาหาคุณหมอแล้วค่ะ มาหาคุณหมอแล้วค่ะมาหาคุณหมอแล้วค่ะ มินนี่ค่ะคุณหมอ <laughs> อย่าดื้อนะลูก1 2 3 1 2 3โอ้เรียบร้อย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 เก่ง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 คุณพ่อแสนสุขให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะคุณพ่อแสนสุขให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ ให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ครับให้กำลังใจลูกอยู่ตรงนี้นะคะนี่ standby รอกันก่อนนะจ๊ะ พ่อแสนสุข standby รอคุณหมอแล้วครับพร้อมมากเลยพร้อมที่จะเจอคุณหมอแล้วนะคะ ดูแป๊วแววค่ะโอ้โหได้มาเจอเพื่อนๆหลายเชือกเลยนะคะวันนี้ที่มา รอฉีดวัคซีนประจำเดือนกับคุณหมอนะคะเป็นประจำทุกเดือนเลยนะคะ หนูสบายเชยใช่ไหมลูก ยืนนิ่งเลย พี่ตูบนะข้างหลังอ่ะพี่ตูบนะลุงอ้วน อยากหาพ่ออยากหาพ่อ ต่อไปเป็นคิวของคุณพ่อแสนสุขนะคะ สบายสบายเรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะพี่ๆสบายมากเลย <laughs> ให้แต่บอกนะครับ โอ้โห สบายมากเลยวันนี้ สบายสบายเลย สบายสบายเลย พอฉีดวัคซีนมาถึงบ้านเสร็จนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆ เจอคุณหมอไปวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเนี่ย โอ้โห กินอิ่มอร่อยกันเลยนะคะ ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ พากันรับวัคซีนทุกเชือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณตาแสนดี แม่โดคุณพ่อแสนสุข แล้วก็น้องมินนี่นะคะ พี่ๆ รับวัคซีนเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามและให้กำลังใจน้องมินนี่นะคะ น้องก็ไม่ได้กลัวเข็มนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยตื่นผู้คนแล้วนะคะ แล้วก็ไม่วิ่งหนีแล้วนะคะ <laughs> ก็เป็นการแจ้งเตือนที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมินนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ